สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ พบกับแนนอีกครั้งค่ะ วันนี้แนนมีเมนูพิเศษก็คือเมนูอาหารว่างนั่นก็คือปอเปี๊ยะแฮมชีสนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่เราสามารถทำทานกันได้ที่บ้านค่ะ งั้นเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำปอเปี๊ยะแฮมชีสนะคะ มีดังนี้ค่ะ เริ่มด้วยแผ่นปอเปี๊ยะค่ะ วันนี้แนนเลือกใช้แผ่นปอเปี๊ยะสดนะคะ ทุกคนอาจจะดูหน้าตาคุ้นๆ นั่นก็คือแผ่นที่เอาไว้ม้วนโรตีสายไหมค่ะ อันนี้แฮมค่ะ เชดดาร์ชีสค่ะ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ อันนี้แป้งสาลีค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราค่ะ ที่ foodtravel dot ที วี ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแนนจะห่อปอเปี๊ยะแฮมชีสให้ดูนะคะ เริ่มจากนำแผ่นปอเปี๊ยะค่ะ มาวางเลย ตามด้วยแฮมค่ะ ใส่ไปทั้งแผ่นเลย แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ จะหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีนะคะ เป็นแผ่นปอเปี๊ยะสด แต่อันเนี้ยถ้าเราเราเอามาจากขนมสายไหมก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วก็วางชีสลงไป จากนั้นเราก็ม้วนค่ะ ค่อยๆม้วนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้แผ่นปอเปี๊ยะของเราแตก เอาด้านข้างเข้าด้วยค่ะ จับให้แน่นๆหน่อยนะคะ จากนั้นก็ม้วนเลย แล้วเราก็จะใช้ตัวแป้งเนี่ยค่ะ เราผสมน้ำไว้แล้ว แต่อย่าใส่น้ำมากนะคะ ให้มันแค่พอดีข้นๆหนืดๆหน่อย ทาไปเลยค่ะ เพื่อเป็นกาวยึดให้แผ่นปอเปี๊ยะของเราเนี่ยติดกันนะคะ ตอนนำไปทอดจะได้ไม่ทะลักออกมา โอเค เสร็จแล้วจะห่อไว้อีกอันหนึ่งนะคะ ดูกันอีกที ตามด้วยแฮม อันนี้จะใช้เป็นเชดดาร์ชีสนะคะ ใส่ไปเลยทั้งแผ่น ถ้าใครชอบมากกว่าหนึ่งแผ่นก็ใส่สองแผ่น ถ้าชอบมากๆก็ใส่ไปอีก แล้วแต่ตามใจชอบเลย ม้วนเลยค่ะ ปิดด้านข้างเข้ามา แล้วก็ม้วน จากนั้นใช้แป้งเป็นกาวยึด ทาให้ทั่วๆ เยอะๆหน่อยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร โอเค เพียงเท่านี้ก็จะได้แผ่นปอเปี๊ยะแฮมชีสแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทอดกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทอดปอเปี๊ยะแฮมชีสกันเลยนะคะ ใช้น้ำมันไฟกลางค่ะ เช็คก่อน ถ้ามันฟูๆอย่างนี้โอเค ใส่ไปได้เลย โอ้ ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันของเราเนี่ยมันจะร้อนเกินไปแล้วทำให้ตัวปอเปี๊ยะของเราเนี่ยไหม้ ปล่อยเขาทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เราจะทอดให้สีเป็นสีเหลืองทองนะคะ ให้แผ่นตัวแผ่นปอเปี๊ยะเนี่ย สีเหลือง เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เหลืองทองได้ที่แล้วกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ ตอนนี้ปอเปี๊ยะของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เอาสีเหลืองทอง นี่ เดี๋ยวเรามาดูการจัดจานเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับปอเปี๊ยะแฮมชีสของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาตัดดูกันเลยดีกว่า โอ้ ชีสพุ่ง นี่นะคะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ถ้ายิ่งร้อนมันก็จะยิ่งเยิ้มๆค่ะ วางอย่างนี้เลย โอ้ น่ากินมากคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะสอเออเสิร์ฟพร้อมกับกะหล่ำปีฝอยนะคะ วางลงไป โอเค แล้วเราจะกินพร้อมกับน้ำสลัดแล้วก็ซอสมายองเนสนะคะ แล้วแต่ตามชอบเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับปอเปี๊ยะแฮมชีสนะคะ สำหรับอัตราส่วนค่ะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel dot ที วี ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel dot ที วี สวัสดีค่ะ